สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดแนวกินตอนเช้าเนาะ แม่มตื่นมากะ ขัดหม้อ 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 น้ำใส่ ล้างออกซะก่อน หัวเฮาสิมาเขาเนาะ ใส่กิ่ง ไปออก นี่ นี่ บ่ต้องตวง นี่ เอาไปอีก เอาไปอีกเลย แอง เฮ็ดหยังต่อกู แล้ว โคเล โคเล โคเลน้ำ โคเลน้ำ โว้ว อีกจวกเลย ทีแรกก็เทอีกนะครับ จักเขาล้างจักน้ำนะครับ ผมเฮ็ดบ่เป็นเนาะ กูว่าเราสามน้ำเลยตั๊ว ขั้นตอนวิธีหุง นี่ นี่ เบิ่ง กรุบ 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 กรับ ปิดฝากึบ เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กก่อน ปิดไป นี่ ไฟเขียว เอ๊ะ เฮาต้องกดลม พอหันไปด้านข้างมาเนาะ ได้ขนมหยังบุนี่ สกู๊ป ตอนที่ฟ้าจะละ อันใหญ่ อันใหญ่ จัดเข้าไปคำแรก โอ้ มาขั้นตอนดังไฟแล้วเด้อบัดนี้ เคลียร์ เคลียร์ ไปกี่เท้าก่อน ถ่านมา ใส่ถ่านเนาะ พอใส่ถ่านดังไฟเนาะ เป็นชีวิตประจำวันมื้อหนึ่งของข้อยเนาะ ตื่นมาก็คือ สาแตกเนาะ ดังไฟแล้วตอนนี้ พอดังไฟแล้ว ถิ่ม เอาไม้ใส่เนาะ ไม้อ้อยไฟเนาะ ใส่อีก เบิดละไป เอาถ่านรอบๆ ถ่านตัวที่มัน เฮาใส่แล้วมันบ่เบิดนะ เอาใส่ไปเรื่อย เรื่อยๆ เออ ว่าหันข้อยดังไฟบ่ติดนะ ข้อยก็เลยเอาใส่ใหม่นะ <laughs> ข้อยดังไฟดับ โอ้ แม่ม แต่ว่ารอบนี้โอเคแล้ว ติด ติดแน่นอน แน่นอนบ่ ติดแล้วบ่นี่ ติดแล้วเนาะ ไปขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยัง กูสิเฮ็ดหยัง ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วจั่งใด ผัดตะหลิว ทัพพี จวก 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 โอ้ย เร็วแต่ว่าห่านี่ เออ โอเค สะอาด ไปเปิดปึ๊บปั๊บ เออ หมูสับเนาะ เออ กูสิเฮ็ดหยัง กูสิเฮ็ดหยัง ผัดกะเพราหมูสับ บักพริก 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 นี่ กระเทียม โซย ปึ๊บ เหี่ยไป ผู้จับใส่อีก ตำไปอีกเรื่อยๆ แหลกกะบ่ ได้แล้วบ่นี่ ได้แล้ว เอาแบบ โอ้ โอเค เอ๊ะ ผัก หมูสับ นี่ครับ ตั้งกระทะแล้ว กูสิเฮ็ดหยังต่อ ปอ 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 แปะ แปะ เทน้ำมัน วืบ โอเคบ่นี่ โอเคบ่นี่ ข้อยลืมถ่ายตอนปรุงเนาะ แต่บ่แม่นว่ากูลืมถ่ายดอก กูบ่ได้กด โอเค ตอนนี้เปิดแล้ว เปิดแล้ว ใส่ผัก ผัก ไปอย่างนี้ ไปอย่างนั้น โหระพา จัดไป หุ้มฝาไป เปิดอีกเทื่อหนึ่ง สุกแล้ว โคเล่ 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 ชิมเบิ่งก่อนนะ อ้าปาก อ้าปากแม่ จะแล้วนะ ตอนนี้กะรีวิวเบิ่งมันเป็นจั่งใด โอเคเนาะ แซ่บ ทุกคนมาคลิปนี้อย่าลืมติดตามอันนี้เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ ใส่ใบมะนาว ใส่ใบมะกรูดเด้อ ทุกคน จุบ จุบ จุบยัง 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 กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน จุบยัง จุบแล้วบ่ จุบไป จุบไปดิ จุบแล้วบ่นี่ จุบเถาะ เด้อ